สวัสดีเพื่อนๆชาว Devil May Cry ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาคุยถึงด่านโหมดทีม หลักๆของจุดประสงค์ในคลิปนี้ผมต้องการที่จะเรียกว่าเหมือนมาแนะนำหรือแล้วแต่จะมองแล้วกันเนาะแต่หลักๆผมอยากจะบอกคือควรหยิบตัวละครที่ควรจะหยิบมาเล่น อันนี้คือคำแนะนำโดยอันนี้เห็นที่ผมเล่นอยู่ใช่ไหมเอ่ย หลักการในการเล่นเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆสั้นๆนะครับ ถ้าเพื่อนตายแนะนำให้ไปชุบชีวิตเพื่อน แนะนำให้ชุบชีวิตและเราสามารถดูหลอดเลือดของเพื่อนจากแถบซ้ายได้ เห็นไหมครับว่าอย่างบางคนเนี่ยแถบถ้ามันแบบเลือดมันจะมิดอยู่แล้วอ่ะ อันนี้คือที่แนะนำให้ได้นะครับ รีบไปชุบซะ โอเคไหม ตอนที่ตายเดี๋ยวมันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมา รีบไปชุบซะภายใน 20 วินาที ไม่อย่างนั้นเพื่อนคนนั้นจะหลุดพอหลุดปุ๊บเนี่ยจะช่วยเราตีไม่ได้อีกเลย หลังจากชุบปั๊บจะทำให้เพื่อนคนนั้นเนี่ยมาตีได้ต่อ โอเคไหม แต่ดีที่สุดคือด่านเนี้ยควรหาเพื่อน 4 คนลงพร้อมกัน อันเนี้ย perfect ที่สุด เพราะว่าอย่างน้อยจะได้คุย Discord กันได้ว่าเฮ้ยกูตาย มึงช่วยกูที อะไรแนวนั้นนะครับ เป็นไปได้ก็ควรหาเพื่อนไปลง อันเนี้ยได้ประโยชน์ที่สุดนะครับสำหรับด่านนี้เนาะ อันดับต่อมาที่อยากจะแนะนำคือ หยิบตัว Lady เถอะ กูขอร้อง เหตุผลเพราะไอ้ด่านหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหามีไหม มี เนื่องจากว่าไอ้สายตีใกล้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเข้าใจแรงแต่ต้องใกล้ ชัดเจนใช่ป่ะ แรงแต่ต้องใกล้ ประเด็นก็คือว่าเข้าตัวไม่ถึง damage แรงๆเนี่ยมันไม่โดนเว้ย แต่อีกประเด็นหนึ่งถ้าหากคุณเล่น Lady ตัวตีไกลมันจะโดนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม ตีไกลแค่ไหนแม่งก็โดน ดังนั้นไอเนี่ยเลยเป็นหนึ่งปัจจัยที่เพื่อนๆควรจะเลือกสายตีไกลไปลงเล่นนะครับ และอันเนี้ยที่ให้ดูเนี่ยคือบอสด่านหนึ่ง หลังจากผ่านปั๊บเนี่ยมันจะให้ในส่วนของอาวุธสีม่วงนะครับ ย้ำอาวุธสีม่วง จะสุ่มหรือเปล่าไม่มั่นใจหรือมันจะ drop ตามตัวละครที่เราลง อันเนี้ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ปัญหาคือด่านที่2ครับ เอาละทีนี้พอเรามาด่าน2มาเรียกว่าบอสติดต่อกัน3ด่านเนาะ ไอ้ด่านที่2เนี่ยมันมีปัญหาละ ก็คือไอ้บอสเนี่ยหลังจากเลือดมาสัก 75% ถ้าจำไม่ผิดนะครับ บอสมันจะบินอยู่ข้างบน แล้วเมื่อกี้บอกแล้วนะครับ สายตีใกล้แม่งตีไม่โดนทางที่มันตีไกล เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเนาะ ตอนเปิดเกมมาก่อนที่บอสจะเป็น เลือดต่ำกว่า 75% เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ วงเล็บด้วย ไอคนสายตีใกล้อะ damage เยอะกว่าผม ประมาณสัก 34% ได้เลยครับ แต่หลังจากที่บอสบินขึ้นไปข้างบนอะ damage ผมนำโด่งเลย เพราะอะไรก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ ตีใกล้ แต่มันตีใกล้ตีแรง แต่มันตีไม่โดนมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ป่ะ และการที่สายตีใกล้จะขึ้นไปตีบอสได้ต้องทำยังไง คือจะต้องไปที่กลาง map มันจะมีเป็นวงล้อครับ เพื่อนๆจะต้องโดด พอโดดปุ๊บมันจะไปหาบอส โดดขึ้นไปหาบอส แล้วทีเนี้ยเราก็ต้อง dash <laughs> เพื่อไปใกล้บอสอีก ถ้าตีไม่โดนมันก็หรือเราโดนตี มันก็จะร่วงลงมาโดยทันที ตัวเราเนี่ยจะร่วงและต้องโดดขึ้นไปใหม่ ตัดภาพมาครับเลดี้เห็นที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้หรือเปล่า กูตียาวๆอ่ะจะ skill จะตีอะไรแม่งเล่นเล่นไปเลยคือมันไม่ต้องแคร์อะไรเลยอ่ะแบบ แค่หาตรงพื้นอ่ะตรงไหนว่างอ่ะโล่งๆอ่ะตีแม่งไปเลยไม่ต้องแคร์อะไรเลยนะเว้ยเนี่ยคลิปนี้ก็เลยอยากจะแนะนำแต่ประเด็นอยากให้เข้าใจก่อนว่าผมถึงบอสด่านตัวที่2เท่านั้นเพราะว่า หลังจากที่ลงเล่นเนี่ย ไม่แม้ว่าเพื่อนร่วมทีมจะเวล40เหมือนกันทั้งหมดย้ำอีกเรื่องนึงต้องขอโทษด้วย เป็นไปได้หาเพื่อนร่วมทีมเลเวล40เท่านั้นลงเล่นนะครับย้ำ40เท่านั้นเพราะ damage มันจะช่วยกันแรงโอเคไหมมันแรงเพราะว่าถ้าเอาสายตีใกล้มา2ตัวและแม้ว่า40เหมือนกันนะ หลังจากคือ1บอสเนี่ยใช้เวลา10นาที ประเด็นก็คือว่าผ่านไป5นาทีแล้วอ่ะบอสอ่ะมันเลือดอยู่70อยู่เลยหลอดอ่ะหลอด70อยู่เลยนะมึง5นาทีอ่ะจริงๆอ่ะมัน10นาทีใช่ป่ะ1นาทีละ1หลอด1คือ1นาทีละประมาณ10หลอดนะครับทั้งหมดทุกๆ1นาทีอ่ะต้องตีให้ได้10หลอดถ้าไม่ได้หมายความว่าเวลาก็จะหมดก่อนฆ่าบอสไม่ได้อยู่ดี เคลียร์ราชัดตรงนี้ก่อนนะ ดังนั้นดีที่สุดคือควรหาสายตีไกลอย่างที่บอกไปเล่นนะครับแล้วก็มันจะได้ของอาวุธตำนานอะไรพวกนี้ถ้าเป็นไม่ได้นะถ้าเป็นไม่ได้เนาะก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมในการแนะนำการเล่นบอสโหมดทีมเป็นไปได้ย้ำสรุปอีกหนึ่งที 1. เอาสายตีไกลไปลงเล่น 2. เอาในส่วนของเลเวล40 ขึ้นไป เล่น 3. ถ้ามีเพื่อนตายแนะนำให้ชุบชีวิตสรุปมีแค่3อย่างประมาณนี้อย่าลืมไปเล่นกันด้วยเด้อเพราะว่ากิจกรรมนี้ได้ของโคตรดี